วันนี้วันที่สิบห้าวันปีใหม่ไทย ขอให้มังกรมิเกลมีแต่ความสุขความเจริญ เลี้ยงง่ายๆ โดยไว อ่า วันนี้วันปีใหม่ไทยนะ วันสงกรานต์ วันนี้ปู่สำก็เป็นวันรวมญาตินะ ก็คิดถึงนะ ถ้ามังกรมิเกลจะไปอยู่พิษณุโลกก็ฝากแม่นก ย่าทิพย์ด้วยนะ ดูแลหลานด้วย ยิ้มเก่งๆ ขอให้มีความสุขความเจริญ นะโชคดี ย่านกย่าทิพย์รอต้อนรับอยู่โน่นแหละ อ่า อีกไม่นานสองอาทิตย์ อ่า
โอเคครับ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mayday Story นะครับ วันนี้ก็มากราบพระพุทธเมตตากับครอบครัวนะ คุณพ่อคุณแม่ก็รวมญาติกันที่ศาลา พระพุทธเมตตาที่นี่ก็เป็นปีแรก รู้สึกว่า ญาติเครือญาติก็มากันเยอะเลย อบอุ่นถ้าวันนี้เป็นพิเศษ เพราะมีพระพุทธเมตตามาประดิษฐานอยู่ที่นี่ แล้วก็ ศาลาเนี่ยมันเข้ามานั่งนี่เย็นมากข้างนอกเนี่ยร้อน แต่ว่าข้างในเนี่ยเย็นนะฮะ ก็รู้สึกดีมากเลยวันนี้ ปีนี้เป็นปีพิเศษนะฮะ น้องมังกรเนาะมิเกลก็มาวันนี้นะ มากราบขอพรพระพุทธเมตตาก่อนที่จะเดินทาง ไปพิษณุโลกในปีนี้เนาะเมย์เนาะ
เราสวยเหมือนกันเลย เราสวยเหมือนกันเลย
นิ่งเลย โอ้โห ให้พ่อก่อน ให้พ่ออุ้มหน่อยพ่ออุ้ม ให้ปู่อุ้มหน่อย
ญาติ
ให้ปู่อุ้มก่อน สำหรับผู้ชายเนาะผู้หญิงอันนี้ก็ล่ะ ทำมาหมดเลย ใช่เลย เกลเกลเกล เกลออกพี่ จะกัง กันต้นจะกังเด้
จะเอ๋
เอ้า
เออ
คุณนี่จังเห่าใส่
สวัสดีครับ เอฟ ซี วันนี้วันรวมญาตินะฮะ ก็คุณพ่อก็เลยจัดงานที่ ศาลานะฮะคนก็มากันเยอะเลย ก็มีแต่ญาติพี่น้องกันนี่แหละ แล้วคุณพ่อก็เลยจัด ส่งน้ำ พระพุทธเมตตาด้วยนะครับ
เออ ถอดหมวกเลยนะไม่ก็ได้
กำลังโอ้สวยงามมากเลย มาละมาละ
ผู้ขาน ขาบดีผู้
นี่ว่าเป็นความจริงเด้อ
ว้าย เพิ่มจริงเลยเว้ย
เออจะไม่เอามา อารมณ์ดี
ยกเอาเลย
อารมณ์ดี
ยกถวายหัน
สบาย ลูกหลานมาคารวะเด้อ
ลูกหลานมาคารวะพระพุทธเมตตาเอาเหน็บเส้นเหน็บลงหัน เออ ขอ อ่า ผมเพิ่นเพิ่นมากับบ่มาดอก
ตั้งนะโมสามจบบาด
นี่เด้แต่ว่าเฮาก็ว่า อ่ะ มายายเกียงก่อนยายเกียงก้มมากบอก
ขึ้น แม่ขึ้นมานั่งข้างบนเนี่ย
ก่อน
นั่งข้างบนเลย นั่งธรรมดาเนี่ย เอ
เออไปไปไป
โอ้
อ่า
หอดบ่เนาะหอดง่ายบ่
เอาเลยเนาะ เอาครับ สาธุอิมินาสกาเลนะ เอา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
เออ
ตั้งดอกไม้แล้วโม
สาธุภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา นะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุ
พุทธังอารัตนา พระธัมมังอารัตนานัง พระสังฆัง อารัตนานัง พระพุทธเมตตานะโมพุทธายะ ปฏิลาภา พระพุทธเมตตาให้มีความเจริญรุ่งเรืองเรื่องขึ้นในที่ที่นี้เพราะว่า เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เพิ่นอยากมาอยู่เพิ่นอยากมาปฏิปทานอยู่ในแถวนี้ก็เลยมาสร้างให้แล้วก็ขอ อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยพร้อมพระพุทธเมตตาจงคุ้มครองลูกหลานผู้ข้าจงมีตัวของคนเจริญขอสงน้ำพระพุทธเมตตาด้วยเถิดสา
เออ
ธุ อ้าว
ปวดนะอยากนอน เพิ่นเห็นจ้องเพิ่นเห็นพอเพิ่นจ้อง
วางกันเลยครับเออ
พวกมาได้นี่มาจากแม่
มาจากแม่ติ๋ว
แม่ติ๋ว
อันนี้พระพุทธชินราชก็มีนกน้อย
โอ้คือกันแท้ผู้อุ้ม นางก็ยานางก็ยาใจ ผู้อุ้มก็คือ
เออครับพูดลูกหลานมาก มีแรงเด้อ
แม่นเมื่อก่อนอยู่
ปลาลูกหลานผู้ไกลอยู่ไกลเบิดทุกคน
อย่างเนาะ
มาเย็นเลยชุ่มมาเย็น โทรศัพท์ไป
เย็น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 
มีของเพิ่นทานทาน
เธอก็มองแม่เธอไป ก็แค่เนี้ย แดดหน่อยนะ แดดหน่อยนะ ขยับมาก็หน่อย
เออ
กันหน่อย
สวัสดีค่ะ วันนี้วันสงกรานต์มาทำพิธี สงพระพุทธเมตตา ตามทำนองคองธรรม เนื่องในวันประจำปี
วันรวมญาติ
วัน วันรวมญาติปีนี้เป็นปีพิเศษหน่อยเพราะว่ามีพระพุทธเมตตามา
ประดิษฐานอยู่ที่นี่
ประดิษฐานที่ ทุ่งนาทุ่งนาบ้านไร่ริมธาร
นี่บอกว่าอะไรเลยทาง
เนี่ยว่า
บ้านไร่ริมธาร ปกติก็ไม่มีปีนี้เป็นพิเศษหน่อย
ของอินุต อินุตมันสื่อน้ำใจภูผา สื่อน้ำลูกสาว
ก็มีญาติพี่น้อง ใกล้ๆสนิทกัน ทำกิจกรรมไหว้แล้วก็จะ
อันนี้คุณป้า สุดยอดเลย
ก็จะ ตามอัธยาศัยกินข้าวทานข้าว คลายเครียดกัน
โอเคครับ
ประมาณนี้
แนะนำคุณป้าหน่อยครับ
นี่คุณป้า
ป้าคนสวย เอฟซี
อ่าคุณป้าเอฟ
อ๋อ
ซี เมเด
แฟนพันธุ์แท้
ครับข้างหลังก็คุณป้า
เอออันนี้คนคุณป้าเหมือนกัน
พี่พี่สาว
พี่สาวเออ
เออ
พี่สาวคุณพ่อนะครับ
เออ
โอเค
โอเคครับ
อ่า จ้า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  จ้าจ้าจ้า
อันนี้ให้หมูเราเนี่ย
คนนั้นเหมือน
ตาย
เออ